หลังจากนะคะที่ทาง YG ค่ะมีการประกาศนะคะว่าสาวๆ Blackpink ค่ะจะ comeback นะคะในเดือนมิถุนายนค่ะ เล่นเอาหลายคนนะคะก็นั่งไม่ติดค่ะ อยากจะเห็นนะคะเสื้อผ้าหน้าผมของใน MV น่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะมีมาให้เห็นนะคะบางส่วนนะ คาดว่าน่าจะใช่นะคะ อยากจะดูกันหรือเปล่า <laughs> ถ้าอยากจะดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะอันนี้นะคะก็เป็นอัปเดตค่ะผ่านทาง Instagram นะคะของทาง stylist ค่ะ ซึ่งคาดว่านะจะทำงานร่วมกันกับสาวๆ Blackpink เนี่ยแหละค่ะ เพราะเขามีการขึ้นแคปชั่นนะคะ บอกว่าเพื่อรอยยิ้มและก็ความเพลิดเพลินของแฟนๆ เราได้คุยกันถึงการออกแบบที่ยอดเยี่ยมกับเหล่าบรรดา member ฉันจะทำมันอย่างเต็มที่ค่ะโอ้โห ฟังแค่นี้นะคะ ก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหม และนี่ค่ะ เธอก็มีการโพสต์ภาพนะคะ อันนี้เป็นภาพชุดที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็แถมใส่ให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ <laughs> ใส่ออกมานะ ก็น่าจะได้ประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ ไม้เรียวในมือสั่นเลยใช่ไหมล่ะนี่ค่ะ โอ้โห เซ็กซี่ไม่เบาเลยนะ ถ้าเป็นชุดนี้จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดนะ <laughs> ค่ะ มางานนี้นะคะ คราวนี้จัดเต็มค่ะ แล้วก็ อีกภาพหนึ่งนะคะ ก็ตัดมาที่ช่างแต่งหน้านะคะแล้วก็ช่างทำเล็บของเจนนี่มีการมาโพสต์ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่คาดว่าอันนี้น่าจะเป็นการไปถ่าย magazine มากกว่า แต่ไม่รู้ว่าเป็นการถ่ายของเจนนี่หรือว่าเป็นของสาวๆ Blackpink ทั้งหมดนะคะ เพราะมันมีกระเป๋า คิตตี้ตัวนี้นะ ซึ่งเคยเห็นใช่ไหมว่าเขาส่งมาให้กับน้องลิซ่านะ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าตอนนี้เนี่ยสาวๆกำลังจะถ่ายแบบอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นแค่เจนนี่ที่ไปถ่ายแบบ เพราะว่า จากการตามแล้วเนี่ยมันเป็นช่างทำเล็บที่เจนนี่ไปทำเล็บด้วยบ่อยๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เดี๋ยวถ้ามีออกมาเป็นนิตยสารหรืออะไรเดี๋ยวคงจะได้เห็นภาพค่ะ แต่อันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าชุดของสาวๆน่าจะประมาณนี้นะ ถ้าให้เดานะคะ จากที่เขามาโพสต์นะ แต่ไอการที่จะเห็นแบบว่าจะๆคงยังไม่ใช่อะนะ คงต้องรอนะคะ ให้ผลงานออกมาก่อนนะ รอการ comeback ออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวคงจะได้เห็นภาพค่ะ อันนี้แค่เอาบางส่วนนะ ที่ไปตามจาก stylist ค่ะ ที่เขาโพสต์นะ แอดก็เลยรวบรวมเอามาให้ดูค่ะ เอามาเป็น guideline มาดูก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเคลื่อนไหวใหม่ๆแล้วเดี๋ยวแอดมาเล่าให้ฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปอย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องเราเอาไว้ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า